เพื่อนๆเคยได้ยินชื่อ ปราสาทตาเมือนธมไหม มันอยู่ใกล้ชายแดนไทย กัมพูชาที่จังหวัดสุรินทร์ของเรานี่เอง ชื่อตาเมือนธมมาจากภาษาขอมแปลว่า ปราสาทใหญ่ของตาเมือน เพราะธมแปลว่าใหญ่ เมื่อหลายร้อยปีก่อนที่นี่เป็นปราสาทหินสำคัญสร้างขึ้น ในสมัยของโบราณเพื่อใช้เป็นศาสนสถานบูชาพระศิวะ ปราสาทนี้ตั้งอยู่บนเส้นทางโบราณที่เชื่อมไทยกับกัมพูชา ในสมัยก่อนเรียกว่า เส้นทางสายโบราณ นักโบราณคดีพบว่าปราสาทตาเมือนธมมีถึงสามส่วนใหญ่ๆ คือปราสาทประธานวิหารและบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ หินที่ใช้สร้างเป็นหินทรายขนาดใหญ่ ต่อกันอย่างแน่นหนา แม้เวลาผ่านมาหลายร้อยปีก็ยังยืนแข็งแรง รอบๆปราสาทมีป่าเขียวขจี และมีวิวที่มองเห็นไปถึงฝั่งกัมพูชาเลยล่ะ ทุกปีจะมีคนมาเที่ยวในไทยชมความงามของสถาปัตยกรรม และเรียนรู้ประวัติศาสตร์จากที่นี่ การรักษาปราสาทให้คงอยู่ไม่ใช่แค่ดูแลหิน แต่ยังต้องช่วยกันรักษาป่า และสิ่งแวดล้อมรอบๆด้วย เพื่อนๆ ถ้าได้ไปปราสาทตาเมือนธมอยู่ไทย อย่าลืมเคารพสถานที่ไม่ปีนป่าย หรือขีดเขียนเพื่อให้ความงามนี้อยู่กับเราตลอดไป